สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระเจ้าทรงรักทุกคน วันนี้ก็มีฝนปรอยๆมาแต่เช้านะครับ ก็ เห็นว่ามีพายุอีกลูกหนึ่ง ที่กำลังพัดเข้าทางประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์นครศรีธรรมราชนะครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ ไม่แน่นอนนะครับ ย่างเข้าฤดูหนาวแล้วพฤศจิกายนแล้วกลางเดือนแล้วก็ยังมีฝน ปรอยๆอยู่ ในช่วงนี้นะครับอากาศก็ร้อนอบอ้าว อย่าลืมนะครับรักษาสุขภาพ ให้ดีๆนะครับ อย่าประมาทเป็นต้นโรคโควิด -19 นะครับ มันค่อนข้างจะรุนแรง เมื่อเชื้อไวรัสเข้าไปสู่ร่างกาย กว่าจะถูกยากำจัดหมด กว่าร่างกายจะฟื้นแข็งแรงเป็นปกติ อย่าพยายามเป็นดีกว่านะครับ รักษาสุขภาพ เว้นระยะห่าง อย่างไรเสียหน้ากากก็ยังต้องสวมอยู่นะครับ ประมาทไม่ได้นะครับ วันนี้ผมขอนำความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาแบ่งปันแก่ทุกท่านอีกนะครับ แต่ก็วันนี้ก็ยังมีเหตุการณ์สำคัญ ในประเทศไทยนั่นก็คือมีการ ประชุม สุดยอดผู้นำนะครับเอเปกนั่นเองนะครับ ก็ตั้งแต่วันนี้ยาวไปถึงวันที่ 18 อย่างไรเสียก็ต้อง วอนขอพระเมตตาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ประทานพระจิตของพระองค์ สถิตอยู่กับผู้นำทุกๆประเทศนะครับ ที่มีน้ำใจดีเสียสละเวลา มาร่วมประชุม เพื่อว่าในภูมิภาคนี้ ใน โลกแถบเอเชียนี้ หรือโลกทั้งใบนี้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างขึ้น จะได้สงบสุขจะได้เรียบร้อยจะได้มีสามัคคีธรรม ช่วยเหลือกัน ในแต่ละประเทศร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อรักษาโลกนี้ไว้ให้ยั่งยืนต่อไป ให้มีความสุข ปราศจากมลภาวะต่างๆทั้งฝ่ายกายและฝ่ายจิตใจ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสามารถกระทำทุกสิ่งได้ขอพระองค์ได้โปรดดลใจให้กับผู้นำผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ให้การประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพระพรของพระองค์ นะครับผมก็ขอคำภาวนา จากองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าผมเชื่อในพระเมตตาของพระองค์ ผมเชื่อในความรักที่พระองค์ทรงมอบให้ กับมนุษย์ทุกคนมอบให้กับโลกที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นด้วยความรักนะครับ พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าในวันนี้ผ่านทางหนังสือวิวรณ์นะครับ ซึ่งเป็นหนังสือฉบับสุดท้าย ในพระคัมภีร์เป็นพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ฉบับสุดท้ายผ่านทางนักบุญยอห์นเป็นผู้ได้ เขียนขึ้นมานะครับ และวันนี้ก็เป็นบทที่1นะครับ ข้อที่1ถึง4ข้อ2นะครับ บทที่2ข้อ1ถึงข้อ5แต่ก่อนจะมาถึงวันนี้เมื่อวานนี้ผมก็ขอแบ่งปัน เมื่อวานนี้ด้วยนะครับ ในพระวสารของนักบุญลูกา ในบทที่21ข้อ5ถึงข้อ19นะครับ ทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ มีทุกข์แล้วก็มีสุข มีสุขแล้วก็มีทุกข์ คะเข้ากันไปมีทั้งความดีงาม มีทั้งความชั่วร้าย มีทั้งความจริงมีทั้งความโกหกหลอกลวง ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรแน่นอน สิ่งที่แน่นอนอย่างเดียวที่นักบุญ ลูกาได้เขียนไว้เป็นสิ่งที่องค์พระเยซูเจ้า ได้ตรัสไว้นั่นก็คือ นะครับ ด้วยการยืนหยัดมั่นคงท่านจะรักษาชีวิตของท่านไว้ได้ ด้วยการยืนหยัดมั่นคงท่านจะรักษาชีวิตของท่านไว้ได้ การยืนหยัดมั่นคง ก็คือไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดๆ เกิดปัญหาและอุปสรรคใด จะต้องยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อความวางใจและความรักในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริง ผมเชื่อว่าทุกเรื่องราวในชีวิตองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรับทราบรับรู้ ว่าแต่ละบุคคลมีปัญหาและอุปสรรคใด มีเรื่องราวใดๆทุกข์ใจวิตกกังวลหรือต้องการให้ ความช่วยเหลืออย่างไร ผมเชื่อในพระเมตตารักของพระองค์ ว่าพระองค์จะทรงช่วยทุกท่านได้อย่างแน่นอน ผมเองก็ผ่านประสบการณ์ชีวิตมามากมาย ที่เคยเล่าหลายๆครั้งแล้วนะครับองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงช่วยเหลือ ให้ผ่านพ้นอุปสรรคและปัญหาไปได้ทุกครั้งนะครับนี่ผมขอยืนยันกับทุกท่านนะครับดังนั้นการยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อความวางใจและความรักในองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น ที่เป็นสิ่งที่แน่นอนเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้เป็นสิ่งที่เป็นความจริงทั้งครบนะครับ ไม่มีสิ่งอื่นใด ไม่มีคำสอนใด ไม่มี เรื่องราวของ เหตุการณ์ใดๆนะครับ คำสอนนะครับ เดี๋ยว ท่านอื่นอาจจะมีปัญหา คำสอนนะครับคำสอนสำหรับทุกๆศาสนาทุกๆศาสดา ถ้าเป็นเรื่องของการกระทำคุณงามความดีความกตัญญูรู้คุณ ทุกๆคำสอนก็มุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกัน นั่นก็คือความสุขเที่ยงแท้ความสุขในเมืองสวรรค์ ดังนั้นการยืนหยัดมั่นคงในความสอนที่ ให้กระทำแต่ความดีมีความซื่อสัตย์สุจริตมีความกตัญญูรู้คุณ มีคุณธรรมทั้งครบก็เช่นเดียวกันอาจจะเป็นคำสอนที่ แตกต่างกัน เป็นคนละเส้นทางกันแต่ไปสู่จุดหมายปลายทางเดียวกันนะครับก็แตกต่างได้แต่แตกแยกไม่ได้ เดินไปด้วยกันนะครับแต่ถ้าเป็นคำสอนหลอกลวง คำสอนที่ เชื่อในเรื่องของภูตผีปีศาจเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์ต่างๆอันนั้นเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นสิ่งที่มนุษย์บางคนบางกลุ่มได้สมมุติขึ้น เพื่อให้บุคคลที่มีจิตใจที่อ่อนไหวจิตใจที่อ่อนแอได้ประพฤติปฏิบัติตามดังนั้นสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ผู้นำลัทธิผู้นำองค์กรต่างๆต้องการก็จะถูก เรียกร้องจากผู้ที่มีจิตใจอ่อนแอ ดังนั้นสิ่งเดียวนะครับ อย่าลืมว่าทุกสรรพสิ่งไม่มีอะไรแน่นอน ยึดมั่นในคำสอนในหลักธรรม ของศาสนาต่างๆที่ทุกๆท่านได้ยึดถือปฏิบัติ เป็นต้นทางศาสนาคริสต์ก็มีความเชื่อความวางใจและความรักในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริง เป็นเส้นทางเดินตรงไปสู่บ้านแท้คือเมืองสวรรค์นิรันดร ส่วน หลักคำสอนอื่นๆนะครับก็ไปเจอกันเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามนุษย์มีความคิดที่เป็นอิสระ เลือกที่จะเชื่อเลือกที่จะปฏิบัติตาม คำสอนใดก็ได้ แต่ปลายทางก็ไปพบกัน นั่นก็คือเมืองสวรรค์เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับหนังสือวิวรณ์นั้นนะครับ นักบุญยอห์นได้เขียนถึงเรื่องของ การบันทึกเรื่องราวของการกระทำทุกสิ่งนะครับ อย่าขาดซึ่งความรัก ในทุกๆการกระทำนะครับ และก็ความสุขที่แท้จริง จะเกิดขึ้นได้แก่ผู้ที่บรรดาผู้อ่าน และฟังถ้อยคำของการประกาศพระวาจานี้ และปฏิบัติตามข้อความที่เขียนไว้ เพราะเหตุการณ์นั้นใกล้เข้ามาแล้ว ความสุขจงมีแก่บรรดาผู้อ่านและผู้ฟังถ้อยคำของการประกาศพระวาจานี้ และปฏิบัติตามข้อความที่เขียนไว้เพราะเหตุการณ์นั้นใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ความสุขจึงเป็นของทุกคน เป็นต้นในทางศาสนาคริสต์ก็คือนำ พระวาจาขององค์พระเยซูเจ้าบรรดาประกาศกต่างๆที่ได้รับการดลใจจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ได้รับการบอกกล่าวจากนักบุญต่างๆให้บันทึกเหตุการณ์ที่องค์พระเยซูเจ้าได้ทรงกระทำด้วยความรักมาฟังและนำมาปฏิบัติ ไตร่ตรองพระวาจาและนำไปมาปฏิบัตินี่คือความสุขที่แท้จริงของมนุษย์นะครับ ของผู้ที่เป็นคริสตชน ผู้ที่นับถือศาสนาต่างๆก็สามารถที่จะ เรียนรู้ถึงหลักธรรมคำสอนและนำไปปฏิบัติเช่นเดียวกันนะครับ โลกทั้งโลกถ้าเราได้จับมือเดินไปด้วยกันด้วยความรัก ด้วยความปรารถนาดีต่อกัน นะครับโลกก็คงจะ มีสิ่งงดงามที่ เห็นคุณค่าของกันและกันมีสิ่งงดงามที่เป็นคุณค่าให้ได้ปลอบประโลมใจให้ได้มีความสุขทางใจยิ่งวันยิ่งมากขึ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วนักบุญยอห์นก็บอกถึงว่า ในการดำเนินชีวิต ตามพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้า นำพระวาจาของพระองค์ฟังแล้วมาปฏิบัติ บางทีเวลาดำเนินชีวิตไปยิ่งวันยิ่งนานขึ้นยิ่งนานขึ้น บางทีอาจจะหลงลืมจุดยืนไปว่า แท้ที่จริงแล้วทุกการกระทำทุกเรื่องราวในชีวิตจะต้องมีความรักมาเป็นที่หนึ่งความรักมาเป็นที่หนึ่งในการดำเนินชีวิตปฏิบัติตามพระวาจาด้วยความรักกระทำทุกๆเรื่องราวด้วยความรัก ด้วยความรักเท่านั้น ที่สามารถจรรโลงใจ มนุษย์ได้นะครับเป็นความรักฉันพี่น้องเป็นความรักโลก รักธรรมชาติ เป็นความรักซึ่งกันและกัน ไม่มีอิจฉาริษยาไม่มีนินทาว่าร้ายไม่มีเอาเปรียบมีแต่การเสียสละมีแต่การแบ่งปันมีแต่การช่วยเหลือชีวิตก็จะเดินไปได้ความรักก็จะกลับมาอยู่กับบุคคล นั้นๆนะครับแล้วก็ดำเนินความรักไปสู่ผู้อื่นต่อไป นักบุญยอห์นต้องการให้ ก่อนที่จะรับเสด็จองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ประสูติมาอีกครั้งหนึ่งก็ ให้บุคคลได้กลับใจแล้วก็กลับไปสู่ที่เดิมทำกิจการอย่างเดิมนั่นคือทำ ทุกๆกิจการด้วยความรัก ตระหนักและสำนึกถึง ความรักที่จะต้องนำไปมอบให้กับบุคคลอื่น ทั้งคำพูดที่ดีๆความคิดดีๆการกระทำที่ดีๆแก่กันและกันนะครับ ส่วนในพระวสารของนักบุญลูกาวันนี้ในบทที่18ข้อ35ถึง43นะครับ ก็เป็นเรื่องของชายตาบอด ที่ต้องการจะมองเห็นได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ กิริยาท่าทางของชายตาบอด เมื่อได้ยินว่าองค์พระเยซูเจ้าจะเสด็จผ่านมา ทางเมืองเยริโคนี้ ชายตาบอดไม่นิ่งเฉยเพราะชายตาบอดรู้ว่า องค์พระเยซูเจ้าทรงสามารถกระทำอัศจรรย์ได้ เขาเชื่อเขามั่นใจ เขาจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อเขาได้เรียนรู้ว่าองค์พระเยซูเจ้าเสด็จผ่านมา ก็ร้องหาพระองค์ แต่ คนบางคนก็ไม่เข้าใจ ว่าเขาร้องเรียกหาอะไรเรียกหาอย่างไร ก็ บอกให้หยุดให้เงียบแต่เขาก็ยิ่งร้องตะโกน ขึ้น แล้วองค์พระเยซูเจ้าก็หยุด สุดท้ายแล้วอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น สำหรับ กิริยาท่าทางของบุคคลที่ มีความจริงใจที่จะต้องการความช่วยเหลือจากองค์พระเยซูเจ้า ประโยคที่พระองค์ทรงตรัสไว้นะครับ นั่นก็คือ จงมองเห็นเถิดความเชื่อของท่านช่วยท่านให้รอดพ้นแล้ว จงมองเห็นเถิดความเชื่อของท่านช่วยท่านให้รอดพ้นแล้วนะครับดังนั้น นี่คือ ท่าทีนี่คือตัวอย่างหนึ่งของชายตาบอด ที่มีความเชื่อมีความปรารถนาต้องการการได้รับการบำบัดรักษาจากองค์พระเยซูเจ้าและเขาก็ได้รับการรักษาให้หาย ตาของเขาก็หายบอดและสุดท้ายแล้วประชาชนทุกคนก็ได้เห็น พลางถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ต่างร้องสรรเสริญพระเจ้านะครับในการ ความรักที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบให้ผ่านทางองค์พระเยซูเจ้าพระบุตรสุดที่รักของพระองค์นะครับความเชื่อสามารถจะกระทำทุกอย่างได้ ความเชื่อสามารถเคลื่อนย้ายภูเขาได้ ความเชื่อ ความรักสามารถจะทำทุกอย่างได้อย่างชัดเจนนะครับให้ได้มีพลังแห่งความเชื่อให้ได้มีพลังแห่งความรัก ทุกสรรพสิ่งเป็นไปได้ นะครับนี่คือ ความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า